ขอเจริญพร เวลาเราหัวเราะหนึ่งครั้ง ตามหลักการแพทย์บอกว่าเซลล์มะเร็งที่อยู่ในตัวเราเนี่ย จะตายไปถึง 50,000 เซลล์ แต่ถ้าเราเครียดหนึ่งครั้งเซลล์มะเร็งเนี่ยจะเกิดขึ้นมา 10,000 เซลล์ ถ้าเราเครียดหนึ่งครั้งหัวเราะหนึ่งครั้ง เราได้กำไรมา 40,000 ท่าน 40,000 เซลล์ของการจากการหัวเราะ แต่ถ้าหัวเราะทั้งวัน เซลล์มะเร็งมันก็คงจะ ไม่เหลือแหละท่านนะแต่มันอาจจะมีเซลล์อื่นเกิดขึ้นมาแทน นะอาจจะได้มีความสุขตลอดชีวิตนะสารเอนโดรฟินหลั่งทั้งวันแต่กว่าเขาจะได้ความสุขขนาดนี้มาตลอดชีวิตเนี่ยรางวัลชิ้นใหญ่เนี่ยท่านต้องเครียดหนักอย่างมากเลยนะเครียดที่สุดเครียดที่สุดเครีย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 ดเต็มที่ปั๊บหลุดจากความเครียดปึ้ง มีสุขตลอดชีวิตลำตลอดชีวิตแล้วทีนี้เขาบอกว่าถ้าหัวเราะวันหนึ่งสัก3 นาที10 นาที จะได้การเหมือนออกกำลังกายด้วยการวิ่งประมาณ100 เมตร หรือว่ายิ้มประมาณสัก10 ครั้งต่อวันเนี่ยเหมือนกับการได้ซิทอัพประมาณ25 ครั้ง ขนาดนั้นเลย ฉะนั้นยิ้มยิ้ม แต่ถึงขนาดก็ยิ้มคนเดียวก็ไม่ดีท่านมันคือมันจะมีเส้นแบ่งอยู่ระหว่างยิ้มสุดขั้วกับเครียดสุดขั้วก็เอาตรงกลางตรงกลางทำงานไปก็ยิ้มไปมีความสุขไปนะฆ่าเซลล์มะเร็งกันเถอะท่านนะเราทุกคนมีเซลล์มะเร็งติดตัวมาก็ยิ้มยิ้มไว้เวลาอาตมาเจอหมาอาตมาก็ยิ้มให้หมา จนหมามันมองหน้าแบบประมาณว่า นี่กูเพื่อนเล่นมึงอะ คือมันคงถามด้วยสายตาว่านี่ฉันเพื่อนเล่นแกใช่ไหมเราคุ้นกันขนาดถึงขนาดเล่นด้วยกันได้แล้วใช่ไหม คือไม่รู้สิมีความรู้สึกว่า ถ้าหากว่า เรายิ้มให้เขา เขาก็คงจะตอบสัมพันธ์กับเราได้ด้วยความรู้สึกผ่านทางสายตาและความรู้สึกว่าเนี่ยเป็นมิตร ฉะนั้นรอยยิ้ม หรือเสียงหัวเราะ อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะ ก็จะเจริญแต่ถ้าเกิน ก็ มีโอกาสบ้าได้ขอเจริญพร